สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีกรกฎนะครับประจำช่วงปีพุทธศักราช 2568 ครับภาพรวมนะฮะถือว่าคนที่เกิดราศีลัคนาราศีนะฮะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นค่อนข้างที่จะง่ายกับคนอื่นเขาครับและราศีลัคนาราศีนี้นะฮะเป็นราศี แม่น้ำนะแม่น้ำแปลว่าอะไรนะอารมณ์แบบว่าเป็นแม่น้ำดังมหาสมุทรนะครับเพราะเป็นราศีแม่ธาตุน้ำไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมุมใจกว้างนะครับนะอ่อนไหวนะครับนะรักเด็กนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนพี่ปุ๋ยพรทิพย์นะฮะนะนางสาวไทยนะครับผมนะตรงจุดนี้ครับซึ่งในตรงจุดนี้ครับมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียครับข้อดีก็คือว่าเป็นคนที่จะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับแต่ข้อเสียก็แปลว่าบางทีเนี่ยนะฮะไปช่วยนะคนอื่นมากจนเกินไปจนตัวเองนั้นมีปัญหาไอ้ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับคราวนี้ครับในภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ฮะ กรกฎนะครับจังหวะของภาพรวมปี 2568 นะครับถือว่าหลังจากนี้ไปนะครับจะมีตำแหน่งของคนอุปถัมภ์นะเกื้อกูลนะครับคอยผลักหลังเรานะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณนั้นมีอุปสรรคอะไรก็ตามทีนะครับก็จะมีคนเนี่ยนะเธอกระซิบข้างหูนะอารมณ์แบบนั้นนะฮะไปทางนี้สิไปทางนั้นสินะเขาจะมีกุนซือแบบลับๆนะคอยที่จะช่วยวิเคราะห์แยกแยะนะทำให้คุณนั้นผ่านพ้นปัญหาไปได้นี่คือสิ่งที่อะไรสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมนะฮะเรื่องเกี่ยวกับข้อเสียมีหรือเปล่านะครับโดยจังหวะของภาพรวมแล้วนะครับยังต้องระวังไว้เรื่องของอะไรสุขภาพนะครับหรือมุมของการเจ็บป่วยนะครับผมเป็นสิ่งสำคัญครับโดยเฉพาะนะฮะคนที่นะเป็นผู้สูงอายุนะครับนะคนที่อายุพอสมควรแล้วนะครับแล้วไม่ค่อยตรวจเช็คร่างกายนะสมรรถภาพนะของร่างกายปุ๊บเนี่ยอาจจะมีนะเจ็บป่วยได้นะครับโดยเฉพาะกระดูกนะฮะโรคลมโรคปอดนะฮะทางเดินหายใจใครสูบบุหรี่เยอะนะครับผมนะกินแอลกอฮอล์เยอะโดยจุดนี้ก็ต้องอะไรระวังไว้เป็นพิเศษครับผมตามนี้นะครับคราวนี้ครับในหลักของภาพรวมนะฮะถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานบ้างนะครับดาวการงานในรอบปีนี้เนี่ยยังค่อนข้างที่จะปัญหาเยอะพอสมควรนะฮะโดยเนื้องานของมันนะครับดาวการงานของท่านนะครับภาษาโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะโหราศาสตร์เขาอิงกับดาราศาสตร์นะฮะมันเป็นหลักสถิติ ดาวการงานมัน ค่อนข้างที่จะถ้าเป็นภาษาหมอดูว่าพักนะมันเดินเอื่อยเอื่อยเฉยเฉยเฉยแฉะนะ กว่าที่จะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันต้องใช้ระยะเวลาการที่จะต้องเจอนะอุปสรรคเจอคนที่ปวดกระบาลเนี่ยมันจะเยอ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 ะแต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะอย่างที่จะบอกครับว่าราศีลัคนาราศีนี้สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นะได้ค่อนข้างที่จะง่ายและเป็นราศีแม่ธาตุน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีความนะมุ่งมั่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วท้ายสุดแล้วคุณจะก้าวผ่านมันไปได้หรือไม่คำตอบคือว่าได้แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรครับแต่ในหลักของโหราศาสตร์ครับอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าจะมีดาวศุภเคราะห์มาคอยเกื้อกูลคุณแต่มันต้องเลยหลังจากพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงต้นปีนะมกรากุมภามีนาเมษาเอาภาพรวมก่อนนะครับยังไม่เจาะลึกเป็นรายเดือนนะฮะรายนะปักแรกปักหลังนะครับนะยังต้องอดทนพอสมควรอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับผมตามนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินครับ เรื่องเงินเงินทองทองเป็นสิ่งสำคัญครับซึ่งเรื่องเงินเงินทองทองคุณเนี่ยนะช่วงมกรากุมภาเนี่ยมีนาเนี่ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกในเรื่องเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายที่ยังไม่ค่อยที่จะลงตัวนะฮะยังไม่เซ็ตดีพอนะฮะยังไม่โดดเด่นนะฮะในช่วงนี้ต้องบริหารจัดการให้ดีครับแต่พอเข้าช่วงหลังจากเมษาเป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับรายรับของท่านจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแต่อย่างที่จะบอกครับว่าต้องระวังไว้นะเกี่ยวกับรายจ่ายไปกับอะไรสุขภาพร่างกายแต่ว่าในมุมของประเทศไทยก็ถือว่าเราโชคดีที่เราเกิดเป็นคนไทยนะฮะมันมีประกันหลายอย่างนะครับนะประกันสังคมนะบัตรทองนะ หรือว่าประกันข้าราชการนะสวัสดิการข้าราชการนะฮะมันมี3ตัวนี้เป็นหลักๆอยู่แล้วนะฮะมันก็ถือว่าทุเลาเบาบางลงได้แต่ถ้ามันมีอะไรนอกเหนือจากนั้นน่ะที่มันเกินใน หลักประกันเนี่ยนะยานอกจากไอเนี่ยที่รัฐจัดให้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเสียเยอะไงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูแลนะสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญครับผมตามนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำประกันไว้ก็ทำซะก็เป็นการดีสะสมทรัพย์ก็ได้นะป่วยเจ็บปุ๊บนอนโรงพยาบาลได้ตังคืนอย่างนี้เป็นต้นนะก็ดีใครเป็นบริษัทประกันเนี่ยนะอยากจะมานะสนับสนุนช่องอาจารย์ก็ติดต่อได้นะ @horomaster นะฮะโอ้โหฟังเสียงแล้วเศร้านะ อยากมีโฆษณาเข้าเหลือเกินดังนั้นตอนนี้โฆษณาตัวเองก่อนตามดวงแล้วเป็นแบบนี้ต้องระวังไว้แต่ระวังไว้จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตเกิดก็ได้มันเกิดขึ้นก็ได้เพราะฟ้าลิขิตมานะส่วนหนึ่ง 70-80 ต้องฝ่าฟันเป็นเรื่องของท่านเองเป็นสิ่งสำคัญครับผมตามนี้นะครับเรื่องของความรักบ้างจากภาพรวมแล้วนะครับดาวแห่งความรักยังอยู่ในตำแหน่งไม่ได้โดดเด่นในช่วงปีนี้นะครับคล้ายๆกับช่วงปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทายว่าโดยภาพรวมห่างเหินกับคู่ครองไกลกันด้วยงานนะทะเลาะกันโดยห่างเหินมันแปลได้หลายอย่างแปลว่ายังไม่ปฏิปต่อเรื่องเกี่ยวกับความรักเท่าที่ควรในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องแต่โชคดีไงว่าเราเกิดใน ยุคที่นะสมาร์ทโฟนนะฮะเห็นหน้ากันได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่เรานะรุ่นอาจารย์ตอนเด็กๆปุ๊บเนี่ยนะครับนะ โนเกียที่ยังไม่เห็นหน้าหรือว่ากระดูกหมาสมัยก่อนปุ๊บเนี่ยไม่รู้ใครทันไหมนะครับนะหรือเพจเจอร์นะ151 152อาจารย์เกิดทันนะมันไม่เห็นหน้ามันก็จะ สื่อสารกันนะโทรศัพท์ทีนึง นาทีละ12บาท15บาทโอ้โหตายแล้วเจ้าพระคุณลุนช่องนะมันลำบากไงหรือส่งจดหมายอ่ะถูกต้องไหมแต่ตอนนี้เจอหน้ากันแล้วผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ถึงจะอยู่ห่างไกลกันแต่ถ้าคนอยู่ใกล้กันนะคุณก็ต้องยิ่งปฏิสัมพันธ์กันถ้าต่างคนต่างไม่พูดคุยซึ่งกันและกันปัญหาที่มีอยู่ นะฮะในช่วงปัจจุบันนี้อาจจะมีปัญหาเท่าเดิมหรือมันบานปลายมากขึ้นกว่าเดิมเพราะไม่อธิบายให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งตามพื้นฐานดวงแล้วตำแหน่งตรงจุดนี้มันเป็นดวงตำแหน่งของตำแหน่งคู่ครองที่มีปัญหาซึ่งคุณที่เกิดราศีลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปคุกคีนิดนึงนะเข้าไปปลอบประโลมนิดนึงเข้าไปนะพูดคุยหรือคุยก่อนน่ะมันจะเป็นการดีแต่สมมติว่าถ้ามีทิฏฐิ นะซึ่งกันและกันชีวิตคู่ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้ในรอบปีนี้นะครับผมนะตามนี้นี่คือสิ่งที่จะแนะนำส่วนใครโสดนะก็มีโอกาสมีแฟน ได้แต่ว่า มันจะแบบเหมือนอารมณ์แบบช่วงครั้งชั่วคราวแบบว่าพักๆหนึ่งเหมือนจีบกันปุ๊บแต่ว่าโอกาสที่จะไปต่อแบบระยะยาวอาจจะลำบากเพราะเวลาในการที่จะสานต่อเรื่องของการจีบเนี่ยมันนะ อึดอัดตะขัดติดขัดอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นตามดวงแล้วยังไม่โดดเด่นนะครับผมนะเอาละแต่นี่คือส่วนของคำพยากรณ์นั่นแหละอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านนะในช่วงปีใหม่ดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ